ก็สวัสดีคุณผู้ชมฮะด้วยครับ ตอนนี้อยู่กับเกม PAYDAY 3 นะ ก็ก่อนที่เราจะไปเข้าในส่วนเนื้อหาของวิดีโอเนี่ย ผมก็ขอย้ำไว้ก่อนเลยนะว่าวิดีโอตัวนี้เนี่ยไม่ใช่รีวิวนะครับ วิดีโอตัวนี้จะเป็นออกแนวเหมือนเล่าประสบการณ์ของเกมที่ผมไปเล่นมาแล้วผมจะหยิบมาพูดน่ะให้ฟังนะ ว่าผมรู้สึกยังไงเกมนี้เล่นเกมนี้มาเป็นยังไงบ้างนะ ก็บางทีมันก็อาจจะออกคล้ายๆแนวพวกรีวิวแหละ แต่ก็จะไม่ละเอียดเท่านะครับ จะออกแนวแบบพูดให้ฟังบ่นให้ฟังซะมากกว่านะครับ ก็ อารมณ์เหมือนอยากแชร์ประสบการณ์แหละแต่ไม่รู้จะไปแชร์ที่ไหนดีก็ขอว่าอัดคลิปตรงนี้แล้วกันนะ ใครที่ผ่านเข้ามาดูก็ตามนั่นแหละนะครับ <laughs> ก็ก่อนที่เราจะเสียเวลามากๆกว่านี้ก็ไปเข้าสู่เนื้อหาของตัววิดีโอดีกว่านะครับ มาเริ่มจากข้อดีกันก่อนเลยนะ ก็สิ่งแรกเนี่ยที่ผมชอบมากเลยของภาค3เนี่ยที่เขาปรับปรุงมาใหม่ก็คือเรื่องของพวก movement นะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหว การปีนป่ายข้ามกำแพงอะไรประมาณนั้น หรือว่ารวมไปถึงการสไลด์ด้วยนะ ภาคนี้เราสามารถวิ่งสไลด์แล้ว ซึ่งไอความลื่นไหลเนี่ย ถึงแม้ว่าแอนิเมชันของตัวปืนเนี่ยมันจะดู แข็งๆเหมือนคล้ายๆภาค2นะผมว่าแอนิเมชันไม่ได้ต่างกันมาก แต่ด้วยระบบ gameplay ของ movement เนี่ยที่เขาปรับมาใหม่เนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่า combat ของภาคเนี่ยมันดูสู้สนุกขึ้นกว่าภาค 2 เยอะเลย feel มันจะคล้ายๆพวก Call of Duty ภาคใหม่ 2019 Modern Warfare 2 เนี่ยแต่ก็อาจจะแบบไม่ได้ smooth เท่า Call of Duty ขนาดนั้นนะ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันยิงสนุกขึ้นเยอะเลย feel ของการยิง แล้วก็ movement ของตัวละครเราเนี่ย ถ้าเกิดเรากลับไปดูภาค 2 เนี่ย ภาค 2 มันจะเน้นการ วิ่งวิ่งไถยิงมากกว่า แล้วก็อาจจะมีหลบกำบังบ้างนิดหน่อยตอนที่เกราะแตกนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการวิ่งไถยิงแล้วก็หลบไถยิงแล้วก็หลบอย่างนั้นแหละ จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะสำหรับ gameplay แบบ go round ของภาค 2 เนี่ย ก็สำหรับภาค 3 เนี่ยเขาก็ไม่ได้ปรับปรุงแค่ระบบ gameplay ในส่วนของการบู๊ให้มันสนุกขึ้นนะเขาก็ยังปรับปรุงในส่วนของการ stealth เนี่ยที่ผมมองว่าผมรู้สึกว่าเขาปรับได้ดีมากเลยก็คือการ stealth เนี่ยมันจะดูเขาเรียกว่าสมเหตุสมผลแล้วก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะพวกยามต่างๆ ก็จากภาค 2 ที่มันจะเดินไปเดินมาแล้วก็มีแอนิเมชันนิดหน่อยภาคนี้มันก็จะมี แบบมีกิจวัตรของมัน มีการเดินที่ก็เป็น pattern อยู่แต่ไม่ได้ pattern ตายตัวขนาดนั้น แล้วก็ภาคนี้ถ้าเกิดเราโดนเจอตัวเนี่ยมันจะไม่ alert ทันทีนะเราจะแบบ อารมณ์เหมือนแบบ เราจะแถยามว่าแบบอ๋อผมมาผิดทางครับ ยามเขาจะแบบอ๋อโอเคอ่ะอ๋อคุณมาผิดทางใช่ไหมเดี๋ยวผมไปส่งให้นะ ตรงนี้มันเป็นเขตหวงห้ามห้ามเข้านะก็ยามเขาจะพาเราออกไปแล้วก็ไม่ alert นะครับแต่ถ้าเกิดเจออีกทีก็อาจจะ alert ได้นะ ก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงที่ผมรู้สึกว่าเออมันดูสมเหตุสมผลแล้วก็ดู น่าสนใจอ่ะ ดูน่าสนใจดูน่าสนุกขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างเลยอย่างเช่นภาคนี้เนี่ยถ้าเกิดเราวิ่งหรือว่าส่งเสียงดังตอน stealth เนี่ยแล้วยามได้ยินเสียงเนี่ยยามก็อาจจะเดินมาเช็คมาดูบ้างนะ ถ้าเกิดใครเล่นดีๆเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นพวก tactic ได้เลยในการใช้ล่อยามออกมาให้ยามมาดูแล้วเราก็อาจจะแบบแอบไปอีกทางหนึ่งประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ภาคนี้เนี่ยตอนที่เราไม่ได้ใส่หน้ากากเนี่ยเราสามารถทำอะไรในโหมด stealth ได้เยอะเลย อย่างเช่นไปค้นของหา key item สะเดาะกุญแจ หรือว่าจะเป็นการ loot กระเป๋าเนี่ยในตอนที่เราไม่ได้ใส่หน้ากากเราก็สามารถทำได้นะครับ คือมันก็น่าจะมีหลายอย่างที่ทำได้ แต่ผมไม่รู้นะ เพราะว่าผมไม่ใช่ผู้เล่นสาย stealth นะ ผมเน้น go loud เดียวเพราะว่าอยากฟังเพลงกับยิงหัวตำรวจมันๆนะครับ แต่ก็ถือว่าปรับปรุงระบบมาได้ดีนะ น่าสนใจมากสำหรับการ stealth ของภาคนี้ ก็ถ้ามีโอกาสผมก็อาจจะไปลอง stealth เยอะขึ้นนะ เพราะว่ามันดูน่าสนุกจริงๆ ก็จากที่เล่นมาเนี่ยภาค3เนี่ยเขาจะเน้นไปในส่วนของการปรับปรุงให้ตัวเกมเนี่ยมีความสมจริงแล้วก็มีความสมเหตุสมผลมากขึ้นจากภาค 2 ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ อย่างเช่นพวกตำรวจเนี่ยก็จะมีความถึกที่ค่อนข้างจะถึกมากขึ้นจากภาค 2 เยอะเลยอย่างเพราะว่าภาค2เนี่ยเรายิงตำรวจเป็นกระดาษเลยนะมากันเป็นร้อยเลยยิงแตกๆชักก็สงสัยเหมือนกันว่าภาค2ตำรวจเขามีโรงงานมนุษย์โคลนอะไรไงไม่รู้ว่าเขาไปเอาทรัพยากรคนที่มาจากไหนกันนะขยันส่งตำรวจมาจังเลย ก็พอมาในภาค3เนี่ยเขาก็ลดจำนวนตำรวจลงมานะให้ดูสมเหตุสมผลมากขึ้น แล้วก็ในการเริ่ม assault เนี่ยหรือว่าส่วนของการที่ตัวเกมมัน alert เนี่ยตำรวจเนี่ยมันจะไม่ได้โถมเข้ามาเหมือนภาค2นะครับ มันจะมีการส่งตำรวจมาเจรจาก่อน ถ้าเกิดเรามีตัวประกันเนี่ยเราก็จะสามารถแลกเปลี่ยนตัวประกันเพื่อเป็นการยื้อเวลาไม่ให้ตำรวจบุกมาเร็วได้ แล้วก็ตำรวจจะมี เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของการ ความหนักความเบาในการส่งหน่วยมา ถ้าเกิดเรามาช่วงแรกๆเรา alert ช่วงแรกๆตำรวจจะส่งหน่วยที่เรียกว่ายังไม่หนักมา แต่พอเป็นหลังๆเนี่ยตำรวจจะเริ่มส่งหน่วยที่แบบตัวหน่วยหนักๆมาเยอะขึ้น ตัวพิเศษมาเยอะขึ้น แล้วก็พอไปช่วงท้ายๆการปล้นเนี่ยตำรวจจะมาแบบไม่หยุดเลยนะครับ ก็คือจะโถมเราจนกว่าเราจะตายนั่นแหละ คือไอ้ภาค2เนี่ยมันก็อาจจะมีระบบความหนักความเบาในการบุกแหละ แต่คือด้วยความที่มันมาเยอะใช่ไหมเราก็อาจจะแทบไม่ได้สังเกตอะไรหรอกแต่ภาคนี้มันตำรวจมันดูแบบดูเป็นหน่วยดูเป็น formation จริงๆอ่ะมันมีการสื่อสารมีการ พูดคุยอะไรเยอะขึ้นนะอย่างเช่น ตัวละครที่เป็นผู้จ้างวานของเราเนี่ยเขาก็จะบอกเราว่าตำรวจได้ส่งหน่วย Taser มาแล้วได้ส่ง Bulldozer มาแล้วส่ง Cloaker มาอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับในส่วนของเกมการเล่นนะที่ผมรู้สึกว่า ภาคนี้เขาปรับปรุงมาดูน่าสนุกมากเลยนะ แล้วก็ไปในส่วนต่อไปดีกว่าก็คือส่วนของเรื่องของการ customize หรือว่าการปรับแต่งพวกตัวละครหรือ heister ของเรานะครับ ก็เรามาในส่วนแรกกันเลยนะครับก็คือพวกของอาวุธนะ สำหรับอาวุธในภาค3เนี่ยก็อาจจะยังไม่เยอะเท่าภาค2นะเพราะว่าภาค2เนี่ยเกมมันก็ออกมาหลายปีแล้วนะภาค3ก็เพิ่งจะออกมาก็อาจจะมีอาวุธแค่แบบไม่กี่กระบอกนะก็อาจจะต้องรออัปเดตนิดนึง ซึ่งระบบอาวุธในภาค 3 เนี่ยก็จะใช้ระบบ เขาเรียกว่าคล้ายคลึงกับของ Call of Duty ภาคเก่านะครับไม่ใช่ของ Modern Warfare นะจะเป็นของภาคเก่าที่แบบ ลงไปตั้งแต่สมัย Black Ops เลยก็คือเป็นการ ใช้ปืนกระบอกหนึ่งยิงเก็บเวลไปเยอะพอเวลถึงระดับหนึ่งก็จะปลดล็อกของแต่งใหม่มา แต่เราไม่สามารถเอาของแต่งนั้นนะไปใช้ร่วมกับปืนอื่นได้นะครับ มันจะเป็นการแบบ เก็บเวลแยกกระบอกกันเลยนะ ก็ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพวกของการแต่งหน้ากาก จะมีพวกหน้ากากให้เราแต่งมีชุดให้แต่งหรือว่ารวมไปถึงถุงมือเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับภาค 2 ตอนอัปเดตช่วงท้ายๆ แต่พวกของแต่งเนี่ยก็อาจจะยังเยอะไม่เท่านะ เพราะว่าเกมเพิ่งออกมา ส่วนระบบ skill ของภาคนี้เนี่ยเขาจะใช้ระบบที่คล้ายๆ perk deck ของภาค 2 นะครับ แต่ ระบบ skill tree อ่ะคือโดนตัดทิ้งออกไปเลยเหลือแค่ perk ที่เป็นเหมือนความสามารถคล้ายๆพวก skill แหละให้เราเลือกใส่ได้ตามสายที่เราอยากเล่นนะครับ แต่การที่เราจะปลดล็อกสายมาเนี่ยเราต้องทำการ research ก่อน พอเรา research ได้เนี่ยให้เรากดใส่ skill เอาไว้ เวลาเราเอา skill เนี่ยไปลงเล่นหรือว่าจบด่านเนี่ยเราก็จะได้เป็นแต้ม XP มาเพื่อ ปลดล็อก skill ขั้นต่อไปนะครับ แล้ว perk แต่ละ perk เนี่ยก็จะมี buff ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่ง buff เนี่ยจะมีอยู่ 3 ประเภทนะ แล้วก็มันจะมีเงื่อนไขในการติดที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น perk นี้ที่ชื่อว่าแทงเนี่ย ถ้าเกิดเราอัพในระดับ Ace เนี่ย ตอนที่เกราะเราแตกเนี่ยเราจะได้รับ buff ที่ชื่อว่า Grit มา ซึ่ง buff ที่ชื่อว่า Grit เนี่ยจะทำให้เราโดน damage น้อยลง 10%หรือว่าเป็นอีก skill หนึ่งที่ถ้าเกิดเรายิงกระสุนครบ 35 นัดเนี่ยเราก็จะได้ buff ที่ชื่อว่า Ace มานะ ซึ่งจะทำให้เราทำ damage มากขึ้น 10%แต่พวก buff เนี่ยไม่สามารถ stack กันได้นะครับสำหรับระบบนี้เนี่ยใครจะชอบก็คือชอบเลย ใครจะเกลียดก็คือจะเกลียดเลยนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็เฉยๆนะสำหรับระบบนี้ อ่ะแล้วเราก็มาพูดถึงข้อเสียดีกว่านะครับ ซึ่งข้อเสียแรกเนี่ยที่ผมโคตรจะไม่ชอบเลยของเกม Payday 3 เนี่ยก็คือระบบเลเวลนะ ถ้าใครเคยเล่นภาค2เนี่ยถ้าเกิดคุณจำความได้อะเกมมันก็จะใช้ระบบ เลเวลทั่วไปแหละ มันเป็นระบบที่เกมอะไรเขาก็ใช้กันแหละก็คือการเล่นไปเรื่อยจบด่านเก็บเวลอัพเวลประมาณนั้น แล้วก็ปลดล็อกของใหม่มาให้ใช้นะ แต่สำหรับ Payday 3 เนี่ย ผมไม่รู้ว่าทีมงานเขาคิดอะไรอยู่นะเขาถึงใส่ระบบเก็บเวล ที่เรียกว่าพิสดารแบบนี้ออกมานะครับ เพราะว่าการเก็บเวลในเกม Payday 3 เนี่ย ไม่ใช่การเล่นเพื่ออัพเวลนะครับ แต่เราต้องทำ challenge หรือว่าทำภารกิจเนี่ยเพื่อให้เลเวลของเราเนี่ยอัพ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นจบด่านระดับปกติระดับยากเล่นจบด่านนี้แบบ stealth เล่นจบด่านนี้แบบไม่ stealth หรือว่าเป็นการเอาปืนกระบอกนี้ยิงหัว 50 ตัว ฆ่าตัวนั้น 20 ตัวฆ่าตัวนั้น 100 ตัวประมาณนั้นนะครับ ซึ่งระบบ challenge เนี่ยมันจะดีมากเลยนะถ้าเกิดมันเป็นเหมือนตัวช่วย boost level เราถ้าเกิดเราสามารถทำได้นะ ให้แบบเราได้แต้ม XP เยอะกว่าปกตินิดหนึ่งเวลาเราทำ challenge ผ่านเนี่ย แต่กลายเป็นว่าระบบนี้เขาดันทำให้เราจะ level up ก็ต่อเมื่อเราทำ challenge ผ่านเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นการบังคับหรือว่าเป็นการล็อกความอิสระของผู้เล่นมากไปหน่อยนะครับ เพราะว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็มีความชอบหรือว่าสไตล์การเล่นที่ไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นคนหนึ่งก็อาจจะชอบบู๊อีกคนหนึ่งก็อาจจะชอบ stealth มากกว่านะครับ พอมี challenge เป็นตัวกำหนดแบบนี้เนี่ยอิสระของผู้เล่นมันก็จะลดน้อยลงไปนะครับ เพราะว่า คนบางคนเนี่ย เขาก็ชอบเล่นแค่ stealth จริงๆนะครับ คุณลองไปหาดูมันจะมีแต่คนที่แบบเล่น stealth จริงๆอ่ะกับคนที่แบบไม่สน stealth เลยอยากบู๊อย่างเดียวอย่างผมเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะครับ คือคุณอย่าว่าอย่างนั้นเลยนะแบบโอ้ยก็เขาทำมาให้ คุณเนี่ยเล่นหลากหลายแนว ให้เล่นแบบปืนหลากหลายกระบอกบ้าง ไม่ใช่ให้จมปักอยู่แค่แบบเดียวเล่นแต่ stealth เล่นแต่บู๊อย่างเดียว ไม่ยอมใช้ปืนอื่นกระบอกอื่นเลย คือมันก็ดูฟังได้แหละนะครับ แต่คุณลองไปดูในฟอรัมหรือไปดูใน Reddit นะครับ คือคนปัจจุบันเนี่ย คนเขายังเถียงกันอยู่เลยนะว่าไอ้พวกบู๊ไม่มีสมองไอ้พวก stealth ขี้ขลาด คือมันยังตีกันอยู่เลยนะ เพราะว่าความชอบของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็อยากเล่นสบายๆ มายิงหัวตำรวจมันๆแล้วพอเล่นไปสักพักเนี่ยแบบเราไม่สน challenge ไม่อ่านไม่อะไรเลยเนี่ย แล้วมันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งนะที่เลเวลเราเนี่ยมันจะไม่ขึ้นเลยนะครับ คือเล่นจบด่านมาได้แต่เงินกับ XP ของ skill แค่นั้นแหละ แล้วก็ปืน แต่เลเวลเนี่ยไม่ขึ้นเลย มันจะแล้วเราเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบนี่กูเล่นไปทำไมวะเนี่ย เพราะว่า เลเวลใน Payday 2เนี่ยมันเป็น เอ้ยเลเวลใน Payday 3เนี่ยมันเป็นตัวกำหนดเลยว่าเราจะปลดล็อกอุปกรณ์ใหม่ได้เยอะแค่ไหนนะครับ แล้วก็อย่างท้ายๆที่ผมไม่ชอบก็จะเป็นพวก เขาเรียกว่าเป็นระบบจิ๊บจิ๊บจอยนะ อย่างเช่นพวก UI เกมเนี่ยที่ผมรู้สึกว่ามันดีไซน์ธรรมดาไปหน่อย แล้วก็บอทฝั่ง player เนี่ยที่ผมรู้สึกว่าแม่งเปาะชิบหายเลยนะครับ แล้วก็แม่งโง่ด้วยนะ ก็คือบอทฝั่ง player เนี่ยถ้าเกิดเราเล่น normal กับ hard เนี่ยเออมันก็ยังพอใช้ได้อยู่ แต่พอเราเล่น very hard เข้าไปเนี่ยบอทมันจะตัวบางทันทีเลยนะครับ แล้วก็พวกบอทเนี่ยมันชุบกันเองไม่เป็นนะ มันจะชุบเป็นแต่เรา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมันถึงชุบกันเองไม่เป็น แล้วก็ส่วนที่ผมไม่ชอบเนี่ยก็จะมีพวก stat ปืนที่เราไม่มี advanced stat เลยก็คือเป็นดูขีดๆเป็นเส้นๆเฉยๆนะ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าปืนเรายิง damage เท่าไหร่ reload เร็วกี่วินะ ภาคนี้จะใช้ระบบแบบ ขีดเป็นเส้นๆเหมือนตอนภาค2ออกใหม่ๆอ่ะ คือคนมันก็แถแหละว่าแบบมันก็เหมือนตอนภาค2ออกมาใหม่ๆไงตอนภาค2ออกมาใหม่ๆมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ก็รออีกสักพักอ่ะเดี๋ยวเขาก็อัปเดตเข้ามา ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมโคตรไม่เห็นด้วยนะคือเราเคยพัฒนาไปแล้วอ่ะแล้วทำไมเราต้องถอยหลังมาอีกอ่ะ <laughs> ทำไมมันเหมือนประเทศแถวนี้เลยวะ <laughs> แล้วก็อย่างสุดท้ายอ่ะที่เป็นปัญหาของเกมเนี่ยก็คือการที่ Payday 3เนี่ยไม่มีโหมดออฟไลน์เหมือนภาค2นะครับ ก็คือภาค3อ่ะเราต้องเล่นแบบต่อเน็ตตลอดเวลา มันก็เป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะทำให้ Payday 3อ่ะรีวิวใน Steam นี่คือแดงเถือกไปเลยนะโดนด่ายับเลย ซึ่งเอาจริงๆผมก็อยากให้เขาใส่โหมดออฟไลน์มาเหมือนเดิมนั่นแหละนะ เพราะว่าคือผมอยากเล่นคนเดียวอ่ะแล้วบางทีเซิร์ฟมันกากอ่ะคือผมต้องมานั่งหาห้องประมาณ 20 นาทีอ่ะเพื่อที่จะเล่นคนเดียว แล้วก็ไหนตอนที่ผมจะนัดเพื่อนมาเล่นอีกใช่ไหมแล้วเซิร์ฟมันพังอีกเนี่ย กลายเป็นว่าผมกับเพื่อนเนี่ยต้องมานั่งรออีก 10 นาทีให้มันหาห้องนะกลายเป็นว่า หงุดหงิดแทนซะงั้นนะคือผมก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะทำอย่างนี้นะแต่ถ้าผมเดาเนี่ยก็คือเขาก็น่าอยากกันพวก hack แหละเพราะว่าการให้เกมมันเป็นออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยมันทำให้เกมมัน hack ยากขึ้นนะครับอย่างเช่นการพวกแก้ข้อมูลอะไรเนี่ยมันก็จะแก้ยากไม่ใช่แบบเหมือนภาค2นะภาค2นี่คือใครจะเสก DLC หรือว่าเสกปืน DLC มาเข้าตัวเนี่ยคือมันทำได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นคำว่า cheating อยู่บนหัวแทน ซึ่งเอาจริงๆอะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่อง hack นะคือต่อให้เกมมันจะมี hack หรือไม่มี hack อะผมก็ไม่ได้สนใจนะเพราะว่ามันเป็นเกมยิงกับบอทอยู่แล้ว แล้วก็ภาค3เนี่ยผมขอเถอะนะครับผมขอระบบสร้างห้องแล้วก็ระบบเตะคนด้วยนะคือถ้าเกิดคนมา hack กันจริงๆเนี่ยแล้วผมรำคาญเนี่ยผมก็เตะมันออกนะครับแค่นั้นแหละมันไม่ใช่ปัญหานะเอาจริงๆอะเรื่อง hack อะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงผมก็มองว่า Payday 3เนี่ยมันเป็นเกมที่ดีอยู่นะครับด้วย gameplay ใหม่ของมันนะที่ค่อนข้างจะไหลลื่นแล้วก็ระบบ stealth ที่ปรับปรุงมาใหม่นะผมรู้สึกค่อนข้างจะรู้สึกสนุกแล้วก็ enjoy กับมันเลยนะแต่ Payday 3 ก็ยังเป็นเกมที่ยังต้องการการขัดเกลาแล้วก็การอัปเดตอีกเยอะนะเพราะว่าด้วยคอนเทนต์ของตัวเกมตอนนี้เนี่ยที่ยังน้อยอยู่มีด่านแค่ 8 ด่านเองแล้วก็ปืนไม่กี่กระบอกนะครับแถมไหนจะระบบเก็บเวลที่ค่อนข้างยุ่งยากอีกนะหรือที่เขาทำระบบเก็บเวลมายุ่งยากนี่มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าคอนเทนต์มันน้อยนะเขาเลยทำอย่างนี้อนาคตเขาเดี๋ยวเขาอาจจะปรับระบบเก็บเวลใหม่ก็ได้นะใครจะไปรู้นะก็สำหรับคลิปเล่าประสบการณ์ในการเล่น Payday 3 ของผมก็จะประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย